ปี2015ันามาด้ยวยเชนแล้วแต่เรามาในราคาปี14 6 90, 9 9 0 0 0บาทคันนี้นะเครดิตดีๆแท้จะฟรีดาวเลยนะฟรีดาวเลยค่ะน้องทูฟรีดาวเลยใช่ไหมเนี่ยฟรยีดาวเลยค่ะนะดอกเบีย้ยคุณเอาไปเลย2.79เก้าสวัสดีครับ พี่ขวัญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับทูและพี่ขวัญน,นะครับที่โชรูมกฤษดาคูดคาอีกเช่นเคยนะครับเวลาห้าโมงกว่าๆหรือช่วงเงยนเง็ยนๆเนาะหลังเลิกงานพี่ขวัญใช่ค,ครับวันนี้เรามาในแนวโคด้าฮุกราลิงเจ็ดห้าหนึ่งหกนะครับปีสองพันสิบห้ามาด้เช่นแล้วแต่เรามาในราคาปีสิบสี่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทหกแสนเก้าหมื่นกาพันบาทนะั้นทูบอกเลยคุณเราไปเปิดเช็คในราคาตลาดได้เลยนะครับเราถูกที่สุดแล้วนะปีสิบห้านะ ปีสิมาเนื้อเชยแล้วนะครับโตเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามพันนะพี่ขวัญตัวนี้ใช่ค่ะคันนี้นะเครดิตดีๆแทบจะฟรีดาวเลยนะฟรีดาวเลยค่ะน้องทูฟรีดาวเลยใช่ไหมเนี่ยฟรีดาวเลยค่ะนดอกเบี้ยคุณเอาไปเลย2.79ผ่อนเต็มระยะเวลาคือ5ปีหรือเจ็งวดพี่ขวัญได้จริงทําจริงนะคะหกแสนเก้าหมื่นก้านบาทนะเฉลี่ยผ่อนต่อเดือนประมาณหมื่นสี่นะอ่ผ่อนห้าปีนะครับคุณรับไปเลยนะดอกเบี้ย2.79นะตรงนี้พิเศษสุดๆ เดี๋ยวเราพาดูรถก่อนข้างหน้าก็รอแล้วถูกต้องนะภาษาบ้านๆชื่อเขาเลยคือหน้ากันดำนะครับตัวมาเน่เชนแล้วหน้ากันดำกันดำเป็ไงนี่หน้าใหญ่นะครับกระจังหน้านะครับจะเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่นะสังเกตจุดสังเกตหน้าคือถ้าเป็นปีเก่าแล้วครับโ <efendim S 1> <ๆ S 2> ครเมียมจะมีแค่ด้านบนในส่วนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีขาวหรือเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแต่ถ้าเป็นมาเน่เชนแล้วนะครับ ตัวนี้ปี2015มาเนื้อเชนแล้วนะครับก็จะมาในรูปแบบหน้าใหญ่อย่างนี้ตัวรถเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวคินคีนใสสะอาดมากมาใสสะอาดยังไงทูพามาดูนะเริ่มต้นที่ดวงไฟด้านหน้าก่อนเลยนะครับดวงไฟนะครับเป็นไฟข้างในคมเลี่ยมนะสวยใสยสะอาดไม่มีริ้วรอยไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกรายงานนะครับเข้าจุดทุกจุดนี่พาดูเลยนะสองมาหอมไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกนะครับเห็นไหมสวยงามนะเห็นไหมแผงด้านหน้าหรือแผงจิ้งดีนะครับคอนหรือคอนโซล หน้าเห็นไหมสวยใสยสะอาดนะสีดำรถอายุการใช้งาน5ปีนะครับนัองโทครับผมคอนโซลเนี่ยถ้าโดนแดดยังไงก็แตกถูกต้องมันเป็นธรรมชาติของความเป็นวัสดุพลาสติกพี่ขวัญนะแต่คันนี้ไม่เห็นจะแตกเพราะว่าดูแลรักษาดีอ,อมันมีข้อต่างอย่างนี้ถ้าเราดูแลรักษารถไปดีมันเป็นธรรมชาติที่ของมันจะเสื่อมสภาพไวนะครับแต่ถ้าดูแลกันถึงถึงนะครับจอดในร่มนะครับฝนตกมีการเช็ดหลังฝนตกจอดในร่มตลอดนะไม่โดนแดดไม่โดนฝนหรือโดนน้อยมันจะออกมาในลักษณะนี้คือสวยงามแบบนี้เี่ั ถูกต้องนะ,ะนะครับน้องตูงาเพราะเขาเยี่ยมมาฟังนี้ครับสีก็ยังสวยอยู่เพราะว่ามันเป็นสีเดิมๆถูกต้องนะคะเป็นสีจากโรงงานครับผมสแตนดาร์ดจากโรงงานมาเลยนะคะใช่ล่องประตูนะครับเสมอการจะลดบนจะลดล่างทุกส่วนทุกมุมนะครับต้องเสมอการทุกทั้งคันแบบนี้นะอ่าเห็นไหมประตูสไลด์ด้วยเห็นไหมให้ดูนะเห็นไหมสวยงามนะครับสวยงามจริงตัวนี้นะก็รถจะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับผม กระจกทุกบ้านนะสังเกตได้นะครับฟิล์มนะ่าจะเป็นปร,ประมาณเบอร์60นะครับดำนะครับดำสนิทแต่อยู่ข้างในมองมาจะโปร่งใสนะสบายตานะครับลายทรงลายเส้นนะคันนี้ไม่มีชนหนักปิดความน้ำท่วมอย่างแน่นอนถูกการันตีให้เลยนะลงสัญญาให้เลยครับผมนะเนะห็นไหมลายเส้นของตัวรถนะครับคมสันทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนนะมาในส่วของด้านหลังนะครับ เพดตัวต้าชัดเจนนะครับครบนะครับสาระคอมพิวเตอร์นะชัดเจนนะครับคันนี้น่าจะมีเซ็นเซอร์หลังนะพี่ขวัญใช่ค่ะเจ้าของติดมาเองเลยนะครับนี่น,น,น,นะไฟสวยงามนะไฟสวยงามสีนะครับน้องตูครับผมมีไฟแตกไหมไม่มีนะโอ้โหเ,เป็นไงคะเลงเลยเลงกันไปเลยนะครับดูคือเวลาพี่ขวัญกับน้องตูงไลสดเนี่ยจะพยายามดูให้ลูกค้าด้วยใช่รถมีตําหนิตงนัวไฟก็ชัดเจนนะครับสวยงามนะไม่มีรอยคาบเหลืองนะคบไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ไฟสีคีบมาเนี้เชนชัดเจนนะครับไฟเดิมไฟแท้นะใช่ค่ะเออนะพร้อมด้วยกระจกมองหลังนะอ่ะก็มีครบนะครับของเดิมเดิมนมาตรนะเปิดด้านหลังเลยไหมพี่ขวัญได้เลยค่ะสวยงามสะอาดสะอาดนะครับน้องน้องตัวครับผมด้านบนเฮ้ยฝ้านี้เขาทำมาแล้วนะหุ้มแล้วเรียบร้อยนะอ่ะนี่ดินนึงนะครับฝ้าตรงนี้จะไม่ใช่ฝ้าเดิมนะครับมีการหุ้มมาแล้วเรียบร้อยก็ดูแลรักษาง่ายใน่วนนี้นะครับใช่ค่ะ เวลาเลอะเปืเป้อนนะตัวนี้ใช้ผ้าบัดหมาดชุบน้ําเบาๆเช็ดออกนะครับนี่พื้นนะคะไม่มีตาหนิแม้แตนเดียวใช่นะไม่มีตําหนีแมสแต่ขี้เล็บเลยดูเข้าขอบนะดูเข้าขอบของคันนี้นะครับค่อนข้างสวยนะเห็นไหมไหมเข้าขอบเห็นไหมเข้าขอบปูรองพื้นสวยงามนะครับคันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่สเปคเดิม์เดมีการ พวกบุข้างบุฟ้ามาแล้วให้มันดูเรียบร้อยสวยงามและดูแลรักษาง่ายประเภทนี้วิ่งน,น,นักเรียนก็ได้ถูกต้องนะครับะะวิ่งทัวร์ก็ได้ไปดัดแต่ดัดแปลงแต่ง i p อีก็ได้ก็ได้มาส่ภายในกันต่อนะเดี๋ยวทูพาชมนะก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับเป็นเบาะ3แถวในส่วนของด้านหลังนะครับสามารถนั่งได้9้าที่นั่งหรือ9้าคนนะครับตัวเบาก็เป็นเบาเดิมนะตัวเบาเป็นเบาเดิมหรถค่อนข้างสูงนะครับทูสามารถยืนโดยก้มหัวเล็กน้อยได้เลยนะครับเบาก็จะมีเบลนะครับในทู ตำแหน่งที่นั่งนะครับตรงน<ช>ี้สำคัญคเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเบลลนะครับขนส่งก็ไม่ให้คุณตรวจผ่านนะครับอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะถูกต้องค่ะบางคนบอกว่ามันไม่จําเป็นแต่จําเป็นตอนไปโอนขนส่งตรวจสภาพรถนะคุณต้องมีนะครับไม่งั้นคุณตรวจไม่ผ่านใช่ค่ะคอนโซลนะครับสวยใสนะครับคอนโซลสวยใสนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะไม่มีรอยขีดข่วนมีรอยค้าบกาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเกิดจากการติดองค์พระนะครับเป็นธรรมชาติของคนไทยแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราขัดออกให้นะครับเดี๋ยวเราคีนนิ่งให้นะครับผมส่วนกลางนะครับก็จะมาลักษณะของสีดําสนิทนะครับสีดําสนิทนะครับตัวปรับความแรงลมนะครับปรับอุณหภูมินะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนแล้วนะครับถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นคันโยกหนูแต่ตัวนี้เป็นตัวมันได้เชนแล้วนะครับก็จะมาลักษณะนี้นะครับเป็นส่วนของตัวปรับนะเห็นไหม เกียร์ธรรมดานะก็ต้องดูถุงเกียร์กันต่อนะครับเกียร์ธรรมดาก็ต้องดูถุงเกียร์ต่อถุงเกียร์นะครับตึงๆนะจ๊ะหนังยังสวยๆนะครับลายของเส้นลายของหนังเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับตึงๆนะครับไม่มีหลุดล่องนะครับไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีเก็บงานอะไรอเีเราถกให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับสวยงามนะหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์เดิมนะครับพวงมาลัยมาต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับใส่ลักษณ์โลโก้ตัวต้าชัดเจนนะครับแอร์แบ็กนะครับบนพวงมาลัยนะ มาส่วองเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะครับเบาะหนังสีเทานะครับเดินด้วยได้สีเทาเช่นกันนะครับเบาะเหมือนจะไม่เคยมีคนนั่งมาก่อนนะได้เบาะหนังคู่หน้าเพราะว่ามันเด้งมากเลยพี่ทุกคนมันหนังนุ่มโฟมเด้งสภาพดีไม่ยุบนะถูกต้องอ่านะเด้งคืนเลยตามมือผมเลยตา้อนะครับตามมือผมเลยนะนั่งได้สามเลยนะทั้งตัวเบาะหน้าด้วยผมขออนุญาตนิดนึงอ๋อมานะ โทนเดียวกันนะครับเป็นหนังสีเทานะครับเดินน้ได้สีเทานะครับเหมือนเดิมนะครับหนังนุ่มโฟมเด้งเหมือนกันนะครับใหม่ใมไม่มีรอยเย็บเก็บงานนะครับมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวไปที่หน้ารถกันต่อสวยงามนะป้ายมอกอ,อย่างแรกเลยนะครับรถในประเทศไทยนะป้ายมอกอรต้องชัดเจนตัวสันที่เป็นวัสดุชิ้นไฟเบอร์ด้านในของกระจังหน้านะครับสวยงามดำดนีน่แแตกล้วนะ ตามจริงจรงตัวนี้ผมบอกให้มันจะเป็นรอยโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะกระทบกกับกระโปรงหน้าแต่ตรงนี้คุณให้ผมผมให้คุณดูเลยนะครับมันมีเหลี่ยมอของมันมันมีมุมของมันนะฮะแล้วก็กระปากประโปงก็เป็นของแท้เวลาย,ยืดหยุ<ช>่นต้องครูบอกลูกค้าเลยจิ้มเข้าไปมันจะนิ่มใช่ไหมเขาเรียกว่ากาวเดิมไม่ขวากาวเดิมกาวเดิมกาวเดิมนะพอปะทะกับตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าแมท์กันถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีรอย นามนะกิบเกิรบชอบครบหมดเดิมครับเดิมอันนี้กระโปรงหน้าเดิมเดิมยังไงใต้กระโปรงหน้าคือต้องเป็นสีด้านหมดสีที่เป็นสีบอดี้ด้านนอกเพราะว่าไม่ใช่สีนวลใช่ไหมคะเพราะมันต้องรองรับความร้อนที่ขวัญตัวนี้นะครับต้องเป็นสีด้านถ้าเป็นสีเงาๆแบบเมทัลลิกมาเลยสันนิษฐานเลยว่ามีการเปลี่ยนมาเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือฝากระโปรงโดนอะไรมาแล้วพ่นสีเข้าไปประมาณนี้แต่ต้องเป็นสีแบบนี้แต่ถ้าใครแบบลองศึกษาดูก่อนก็ได้กิ๊บต่อนะมันสวยต้องสวย ทั้งหมดจริงๆให้ดูแบบลึกๆเลยนะครับคลิปเพิ่มครับผมนะเงาแวบใช่ไม่มีแตกไม่มีกรอใช่ไหนมฟฝากจุดเดิมทุกอย่างของอไไล่ภายในอยู่ครบมาร์กจุดไม่เคยขยับอยู่นิ่งๆของเขาสวยอยู่แล้วอย่าไปยุ่งนะป่นนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ